ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนทำ GTR R34 บัคนะครับ แรงๆนะครับ เริ่มแรกเราต้องมีตัวแอป GG นะครับ ก็ไปดูครับเครื่อง ก็เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร เราต้องทำเลยคือเราต้องจำ จะมี4ตัวนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย เริ่มแรกนะครับก็เลือก เป็นตัว Car Parking นะครับ ปรับ ความจำ เป็น2ตัวนี้ครับ2ตัวล่าง กดบันทึก ค้นหาครับ เริ่มแรกเราจะค้นหาตัว HP ก่อนนะครับ คือ 270 270 เปลี่ยนประเภทว่าเป็นตัว F นะครับ กดการค้นหาครับ ก็ กดตัวรูปดินสอนะครับ เปลี่ยนเป็น 414 สเต็ปนี้แรงนะครับ ต่อมา ตัวที่2ครับ 6200 กดค้นหาครับ 6200 การค้นหาใหม่ กดรูปดินสอครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็น 1234 กดใช่นะครับ สเต็ปนี้แรงนะครับ ต่อมาครับ ตัว NM ครับ 350 ค้นหาครับ 350 แล้วก็กดดินสอครับเราจะเปลี่ยนเป็น 1250 นะครับ แล้วก็ตัวหลัง NM 3000 ค้นหาครับ 3000 กดรูปดินสอ เปลี่ยนเป็น 1250 กดใช่ เสร็จแล้วนี่เราสังเกตดูพวกนี้ดีๆนะครับ กดรีเซ็ต2ทีครับ เป็นยังไงครับ ติดแล้ว ที่เราต้องซื้อห้ามซื้อพวกเทอร์โบนะครับ ตัวที่มันจะเพิ่ม HP NM ซื้อได้ก็แค่มียาง กับเบรกนะครับ แค่นี้2อย่าง ส่วนเครื่องก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรนะครับ ส่วนเกียร์กดรีเซ็ตแล้วครับแล้วก็ปรับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวขี่เบานะครับ ส่วนเกียร์2นี้จะเป็นเกียร์หยุด เกียร์3นี่ครับเกียร์วิ่ง ปรับเป็นที่3นะครับ เกียร์4เขาก็ปรับอย่างนั้นแหละครับ กดออก ช่วงล่างครับปรับตามนี้เลยครับ รถจะได้ไม่ดีด ศูนย์ถ่วงนะครับ ก็ไม่ได้ปรับอะไรเลย ก็ไปดูกันในเซิร์ฟกันเลยครับขออภัยนะครับ เน็ตมีปัญหา ก็จะมาลองในห้องปกติให้ดูนะครับ ปรับเป็นเกียร์มือนะครับ ก็จะพาไปวิ่ง เกียร์หนึ่งครับจะเป็นเกียร์วิ่งเบานะครับ ส่วนปรับเป็นวิ่ง4ล้อนะครับเกียร์หนึ่งก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับ เพราะรถบัสมันจะค้างนะครับ ผมเลยทำเกียร์2เพื่อไว้จอดตอนมันค้างก็ไปที่จุดหมายกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเราลองไปกดเกียร์3นะครับ ปู๊ด พุ่งแน่นอนครับ รอสักครู่ ก็จะมาลองขี่ไกลกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ รถต้องตรงนะครับ จอครับ ใส่เกียร์3ไว้ สมมุติเวลาเราแข่งนะครับ รอไฟครบเขียวปุ๊บแล้วกดปุ๊บ ไปแล้วครับ สายมากเลย นี่แหละครับ ค้างไปที่เรียบร้อย รถมาจอดตรงนี้ จะมาลอง เป็นครับเซิร์ฟออนไลน์เซิร์ฟแท้นะครับ คนเล่น 3,000 บวก ไม่โดน ไม่เด้งโปรนะครับ จะไปลองขี่กันดูเลย มาถึงก็หาคู่แข่งก่อนนะครับ คนเล่นเต็มครับเซิร์ฟแท้ มีคารวยก็มีควยไรก็มีขอไปครับ ไปไหนกันหมดวะ เราได้คู่แข่งแล้วครับ GTR กับ GTR นะครับ ปรับเป็นเกียร์3นะครับ ไปแล้วครับ โอ้ นี่ครับ 3.90 นะครับ แรงไม่แรง ดูนะครับ แคปไว้ก่อน3 วิครับคันนี้ ขอแข่งใหม่นะครับ ได้เลย เราจะมาจัดให้เขาใส่เกียร์3นะครับ เวลาจะวิ่ง ไปเลยครับปูด แรงจริงครับ เครื่อง GTR คันนี้3 วินะครับ คันนี้ ถ้ามันค้างเนี่ยปรับเกียร์2นะครับ ก็หาที่จอดเลยครับ ถ้าไม่อยากจอดก็ หาแข่งต่อเลยครับ คันนี้ก็ของแต่งทองนะครับ มีคนขอแข่งครับ3 โล คันนี้น่าจะบั๊กด้วยเหมือนกันนะครับใส่เกียร์3นะครับแล้วมันจะวิ่ง ปูน ปูน สุดยอดครับ 3.92 ครับผม เขาจะเอาต่อนะครับ เปิดประตูไปเลย ไป ยางร้อนๆนะบอกเลยว่ารถยังวิ่ง 3.72 แล้วครับเป็นไงครับ เขาจะไม่เอาแล้วนะครับ ปรับเป็นเกียร์2ครับ จะหยุดรถ รถดับพอดี ก็ มีแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ อยากให้ทำคันไหนก็เม้นมาบอกกันได้นะครับ